ให้พูดถึงคุณแม่ จะพูดว่าอะไร
เซ็นเซอร์หน้าไว้
คุณแม่
เซ็นเซอร์หน้าไว้
ขายของเก่งแล้วก็ทำงานเก่งแล้วก็ช่วยช่วยทำประกันให้ผม
ทำประกันให้ผม
อ่าฮะ
อ๋อ โอเค ประทับใจอะไรคุณแม่บ้าง
พอประทับใจที่ตัวเองมีประกันเยอะ
อันนี้ ใช่เหมือนกันเลย
ๆที่แม่ซื้อให้ตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ อันนี้คือความรักของคุณแม่ใช่ไหม
อือฮึแล้วพ่อก็มีแม่ก็มี
อ๋อโอเค
มีหมดอะ
อยากบอกอะไรถึงแม่บ้าง
เออขอให้ได้ ขอให้ทำเบี้ยได้เยอะๆเร็วๆ เบี้ยประกัน จะได้เอาเงินไปซื้อ iPad เอาไปซื้อโทรศัพท์ให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็จะไปหัวหินอ่ะ
จะจะจะพูดอะไรถึงความรักของแม่บ้าง ขอบคุณคุณแม่ คิดถึงอะไร
ขอบคุณ ขอบคุณแม่ที่ เอ่อที่พาไปที่ที่พาไปเที่ยว
กากกับโล
ขอบคุณแม่ที่พาไปเที่ยว
อ่าฮะ
แทนแบบนั้นไม่คนแบบ
โอเค
แล้วก็
นี้
ทำอาหารให้กินด้วย
ทำอาหารให้กินด้วย จบไหม
ไม่จบเนาะ
หมดยัง
หมดแล้ว
แล้วแม่ก็ช่วยผมตลอดเวลาตอนที่ผมไม่สบาย แล้วแม่ก็รักผมมากแล้วผมก็รักแม่ด้วยแค่นี้
นี
แต่แม่รัก
่ แล้วแดนอยากจะพูดอะไรถึงคุณแม่บ้าง
เราพูดว่าแม่ทำงานเหนื่อยเกินไป
เหนื่อยตรงไหนอะเหนื่อยกับแดนอะดิ
น้องชายเหนื่อยกับผมผมผมดื้อแล้วแม่ก็ทนไหว
ใช่ไหมบอกไปดูดิ
เออ
ขอบคุณครับหมดแล้ว
ขอบคุณมั้งครับโอเค
กวนมึนโฮ